นางบัวผันผู้เป็นแม่ กับสาวบัวตองผู้เป็นลูกสาววัย20ต้นๆจำเป็นต้องแบกปืนเข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงตัวเองเรื่อยมาหลังจากที่ผัวของแกถูกเสือฆ่าตายอยู่ในป่าเมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นนางบัวผันก็ได้ตามพรานในหมู่บ้านเข้าไปตามล่าเสือจนสำเร็จสามารถฆ่าเสือได้ด้วยมือของตัวเองและถลกเอาหนังหน้าผากของมันกลับมาด้วย ภายหลังก็ได้นำไปให้พระธุดงค์ที่ท่านธุดงค์ผ่านเข้ามาใกล้หมู่บ้านทำพิธีนั่งปกปลุกเสกให้อย่างเข้มขลังเพื่อเป็นเครื่องรางใช้ป้องกันตัว ส่วนฝีมือการใช้อาวุธปืนของทั้งสองแม่ลูกนั้นต่างก็มีความชำนาญช่ำชองไม่ต่างกันผู้เป็นแม่เคยเข้าป่าล่าสัตว์กับพ่อของตนมาก่อนเมื่อสมัยสาวๆบัวตองลูกสาวก็เข้าป่าล่าสัตว์กับพ่อมาตั้งแต่อายุ18ปีมีความชำนาญไม่ต่างกับพรานทั่วๆไปในผืนป่าแม้จะเป็นหญิงแต่เมื่อต้องเข้าป่าล่าสัตว์ร่วมกันตลอดมาก็ไม่เคยยำเกรงต่อเพศภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นอาชีพหาของป่าและล่าสัตว์นั้นมันอยู่คู่กับชาวบ้านมาเนิ่นนานมากแล้ว มีหญิงหลายคนที่ต้องแบกปืนเข้าป่ากลายเป็นพรานล่าสัตว์เช่นกัน ผ่านคืนแล้วคืนเล่าจากประสบการณ์ของสองแม่ลูกไม่เคยพลาดท่าเจอกับอันตรายใดๆเลยตั้งใจล่าสัตว์ประเภทไหนก็จะได้สัตว์ตามที่ต้องการเพื่อเพียงพอที่จะเก็บเอาไว้กินได้อีกเป็นสัปดาห์ทั้งคู่จึงต้องเข้าป่าเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นหลังจากที่ผัวถูกเสือฆ่าตายไปหลายปีก็เริ่มมีเสือออกมาเพ่นพ่านฆ่าพรานตายไปอีกคน เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอหากว่าตกอยู่ในความประมาท ในผืนป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้นไว้ใจอะไรไม่ได้เลยทั้งนั้นคนที่ถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายก็ต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าต่อไปหากว่ายังไม่มีโอกาสได้ไปผุดไปเกิดหรือด้วยเวรกรรมอะไรก็ช่างดังกับแม่ตะเคียนที่สิงสถิตอยู่ในป่าตะเคียนที่ขึ้นชื่อถึงความเฮี้ยนนอกจากนางตะเคียนก็จะมีผีป่าวิญญาณอาฆาตของพรานหลายคนที่ตายไปเข้าไปสิงสถิตอยู่ในป่าตะเคียนนั่นด้วยก็เลยไม่ค่อยจะมีพรานหรือว่าชาวบ้านเฉียดเข้าไปใกล้มากนักพรานหลายรายที่เคยเข้าไปแล้วก็ถึงกับเข็ดขยาดไปจนตายบางรายก็ถึงกับจับไข้หัวโกรนผมร่วงทั้งหัวเลยก็มีพรานที่ถูกเสือฆ่าตายรายล่าสุดร่างได้ถูกทิ้งเอาไว้ในป่าตะเคียนและยังมีร่องรอยคมเขี้ยวของเสืออยู่ที่ลำคอของคนตายด้วยและสภาพของร่างที่ถูกกัดกินก็คงจะเป็นฝีมือของเสือตัวนั้นนั่นเองช่วงเวลานั้นก็มีพรานพากันเข้าไปตามล่าเสืออยู่หลายวันแต่ก็ไม่มีใครพบเจอกับมันแม้แต่ครั้งเดียวและก็ไม่มีพรานที่จะกล้านั่งห้างอยู่ในป่าตะเคียนนั่นเพื่อจะดักรอล่าเสือแต่อย่างใด มันก็เลยเป็นการยากที่จะตามล่ามันได้ง่ายๆสองแม่ลูกนั้นเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่ที่นั่นมาแล้วถึง2 ครั้งด้วยกัน และรู้ว่าที่ไหนไม่ค่อยจะมีคนเข้าไปยุ่มย่ามมากนักที่นั่นจะมีสัตว์ป่าเข้าไปหากินมากมายเพราะสัตว์พวกนั้นมันจะรู้ว่าผืนป่าบริเวณไหนจะปลอดภัยจากการที่จะถูกล่าและก็คงจะมีแค่พรานที่มีวิชาอาคมป้องกันตัวหรือไม่ก็คนที่ไม่กลัวผีเท่านั้นที่จะกล้าเข้าไปนั่งห้างล่าสัตว์อยู่ในป่าตะเคียนนั่น นางบัวผันนอกจากที่แกจะมีเครื่องรางหน้าผากเสือที่ตัดแบ่งกับลูกสาวคนละชิ้น ตัวแกเองก็ยังมีวิชาอาคมติดตัวมาอยู่บ้างกับการที่ต้องเข้าป่าล่าสัตว์กับพ่อเมื่อสมัยสาวๆแถมบัวตองลูกสาวก็ไม่ได้เป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวกลัวเรื่องผีสางนางไม้ใดๆ หรือไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายอย่างเสือที่เพิ่งจะฆ่าพลานตายไปหมาดๆก็ตามอีก2 วันต่อมาสองแม่ลูกก็พากันเดินเท้าเข้าไปที่ป่าตะเคียนนั่นอีกจากระยะทางที่เดินเท้าจากหมู่บ้านไปถึงป่าตะเคียนกว่าจะเข้าไปถึงก็หลังเที่ยงแม้จะรู้ดีว่าเสืออาจจะกบดานรอล่าเหยื่อที่เข้าไปหาอยู่ในป่านั่นเมื่อพากันเข้าไปถึงก็เดินหาที่เหมาะๆแล้วก็รีบปีนขึ้นไปมัดห่างจนเสร็จสรรพเลือกเอาบริเวณที่อยู่เกือบจะกลางป่าดงตะเคียนที่หนาทึบนั่นมันอาจจะเป็นที่ซ่อนกายของเสือและสัตว์ป่าที่ตนเองต้องการจะล่าเข้ามานั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าครั้งนี้อาจจะมีโอกาสได้ฆ่าเสือเมื่อชาวบ้านหาตัวมันไม่เจอสองแม่ลูกไม่เคยถูกผีหลอกเมื่อเข้าไปที่ป่าตะเคียนทุกครั้งเหมือนกับพลานหลายคนขณะที่พากันนั่งเพลินๆอยู่บนนั่งห้างช่วงบ่ายแก่ๆ ก็มีเสียงปืนดังขึ้นที่ชายป่าตะเคียนเสียงดังสนั่นก่อนที่จะเห็นมีสัตว์ป่าบางส่วนวิ่งกระโจนผ่านเข้ามาอย่างตื่นตกใจบางส่วนก็วิ่งย้อนไปย้อนมาเหมือนว่าจะเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง ผ่านไปครู่ใหญ่ๆเมื่อทุกอย่างเงียบสงบลงไปแล้ว ก็ได้มีเสียงของอะไรบางอย่างกำลังลากเอาของหนักๆใกล้เข้ามาเมื่อเข้ามาใกล้สองแม่ลูกก็มองเห็นร่างของพลานเนืองซึ่งเป็นพลานในหมู่บ้านอีกคนที่ไม่กลัวผีลากเอาร่างที่เหมือนไร้ลมหายใจของเสือลายพาดก่อนตรงเข้ามากลางป่าตะเคียนที่สองแม่ลูกนั่งห้างอยู่เมื่อนางบัวผันเห็นก็คิดว่าพลานเนืองจัดการฆ่าเสือตายได้แล้วก็ตะโกนร้องถามไถ่ลงไปจากนั่งห้าง นั่นตะเนืองแกจะลากมันไปไหนล่ะนั่น เมื่อได้ยินเสียงของนางบัวผันร่างของตะเนืองก็หันขวับมองขึ้นไปบนต้นไม้ใกล้ๆเมื่อเห็นนางบัวผันกับบัวตองสองแม่ลูกอยู่บนนั้นพลานเนืองก็ได้แต่ยิ้มยิ้มไม่พูดอะไร ก่อนจะเดินจากไปโดยทิ้งร่างของไอ้ลายพาดกรเอาไว้แบบนั้นทำเอาสองแม่ลูกถึงกับงงกับการกระทำของพรานเนืองเพราะแกเดินลึกเข้าไปในป่าตะเคียนที่ไม่เคยมีใครเข้าไปมาก่อนทิ้งความสงสัยไว้กับสองแม่ลูกให้ครุ่นคิด ว่าตั้งใจจะเข้ามาล่าสัตว์แต่หากว่าเจอเสือก็จะฆ่ามันทิ้งเสียแต่กลับมาเจอคนที่ล่ามันได้ทำท่าทางแปลกๆจนเมื่อความมืดลงมาปกคลุมจนแทบจะมองอะไรไม่เห็นร่างที่มองเห็นอย่างเลือนลางข้างล่างนั่นก็ทำให้สองแม่ลูกมีความคิดเห็นต่างกันจนได้ เมื่อต่างคนต่างก็มองเห็นไปคนละอย่างนางบัวผันผู้เป็นแม่ยังเห็นว่าเป็นเสือแต่บัวตองนั้นเห็นว่านั่นมันน่าจะเป็นร่างของพรานเนืองซะนั่น จนเมื่อแสงจันทร์สาดส่องพ้นยอดไม้ลงไปทั้งคู่ถึงได้เห็นเหมือนกันว่านั่นมันเป็นร่างของพรานเนืองจริงๆอย่างที่บัวตองบอกสองแม่ลูกก็ยิ่งพากันตกใจเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็มีเมฆดำทะมึนลอยเข้ามาบดบังแสงจันทร์จนมองอะไรไม่เห็นท่ามกลางความมืดก็มีเสียงกรีดร้องแหลมคมของหญิงสาวดังขึ้นอย่างโหยหวนน่าจะเป็นเสียงของนางตะเคียนป่าตามมาด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลือซึ่งเป็นเสียงของพรานเนืองดังขึ้นอย่างเยือกเย็นสองแม่ลูกแม้จะไม่กลัวผีแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ด้านล่างก็มีเสียงเหมือนมีบางอย่างกำลังฉีกกินเนื้อหนังของพรานเนืองอยู่เสียงพรานเนืองก็ยังร้องขอความช่วยเหลืออยู่อย่างเยือกเย็นเมื่อเมฆดำทะมึนนั่นลอยละลิ่วผ่านพ้นไปแล้วก็มองเห็นร่างของนางตะเคียนสาวกับพรานเนือง ยืนคู่กันอยู่ใกล้ๆกับร่างไร้ลมหายใจของตนเองที่กำลังถูกไอ้ลายพาดกรกัดฉีกกินอยู่นางตะเคียนจ้องมองร่างไอ้ลายพาดกรด้วยดวงตาที่แดงฉานแต่คงไม่สามารถจะทำอะไรกับมันได้ไม่ต่างกับร่างโปร่งใสของพรานเนืองที่ก็ทำอะไรไอ้ลายพาดกรนั่นไม่ได้เช่นกันสองแม่ลูกทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะตกใจหรือว่าหวาดกลัวดีไอ้ลายพาดกรนั่นมันต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆมันถึงสามารถแปลงกายเป็นร่างของเหยื่อตัวเองได้ บัดนี้มีทางเดียวที่สองแม่ลูกต้องทำก็คือฆ่าเสือสมิงให้ได้ นางบัวผันรีบยกปืนยิงลงไปที่ร่างของมันสิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นกระสุนก็พุ่งเข้าที่หัวของมันอย่างจังจนไอ้ลายเสือสมิงนั่นหัวทิ่มลงไปที่พื้นก่อนมันจะหันขวับขึ้นไปมองบนนั่งห้างของสองแม่ลูกที่หัวของมันมีเพียงแค่เลือดซิบๆเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะสองแม่ลูกนั้นก็เคยได้ยินเรื่องเสือสมิงมาบ้างแม้จะเพิ่งมาประสบพบเจอเอาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกกระสุนธรรมดาไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้ วิญญาณสองร่างของพรานเนืองกับนางตะเคียนได้แต่จ้องมองดูสองฝ่ายว่าจะจัดการกันยังไงไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันพุ่งกระโจนขึ้นไปเกาะบนต้นไม้ที่สองแม่ลูกมัดห้างอยู่ บัวตองรีบยิงสวนลงไปที่หัวของมันอย่างจังจนร่างของมันหล่นตบลงไปที่พื้น แต่ก็ทำให้มันตะเกียกตะกายปีนกลับขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่ากระสุนไม่สามารถจะทำอะไรมันได้ นางบัวผันรีบล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามกำเอาไว้ในมือแล้วก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมที่พ่อเคยสอนไว้เป่าพรวดพรวดพรวดลงไป3 ครั้งก่อนจะยื่นแบ่งให้กับบัวตองคนละนัด และบอกให้เอาเครื่องรางหน้าผากเสือคล้องเอาไว้ที่ปลายกระบอกปืนด้วยกว่าจะส่องปลายปืนลงไปได้ไอ้ลายเสือสมิงก็ปีนขึ้นมาถึงตัวแล้วมันกระชากเอาร่างของบัวตองตกลงไปแต่มันก็ถูกกระสุนอาคมที่ผ่านเครื่องรางหนังเสือปลุกเสกพุ่งเข้าที่กลางหน้าผากจากปืนของนางบัวผันมีเสียงร้องโอกก่อนจะหล่นตุบลงไปที่พื้นมีร่างของบัวตองหล่นทับลงไปด้วยก่อนที่จะกลิ้งหลบออกไปทางด้านข้างร่างไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันนอนดิ้นพล่านจนฝุ่นตลบเลือดสดๆไหลอาบใบหน้าของมันจนแดงฉานเมื่อเจอฤทธิ์กระสุนอาคมเข้าไปมันก็ยิ่งเจ็บปวดและโมโหหันขวับไปหาบัวตองก่อนจะพุ่งเข้าไปขย่ำเสียงบัวตองร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดนางบัวผันยิ่งลนลานกลัวจะยิงลงไปถูกลูกสาวจึงรีบตัดสินใจคว้าปืนของบัวตองปีนลงไปจากนั่งห้างเพื่อจะเข้าไปช่วยเมื่อถึงพื้นก็เข้าไปยิงจ่อเข้าที่หัวของมันในระยะเผาขนกระสุนพุ่งเจาะเข้ากกหูขวาทะลุกกหูซ้ายเลือดทะลักไอ้ลายนั่นหัวทิ่มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้นต้องกระเสือกกระสนร้องคำรามลั่นเพื่อจะหนีเอาตัวรอดด้วยเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของมันทำให้นางตะเคียนกับวิญญาณของพลานเนืองหัวเราะลั่นด้วยความสะใจ จู่ๆร่างของมันก็เปลี่ยนไปเป็นร่างของพลานเนืองทั้งที่วิญญาณของพลานเนืองเองก็ยังยืนอยู่ที่นั่นเหมือนว่ามันจะหมดหนทางที่จะหนีเอาตัวรอดได้แล้วร่างที่เป็นพลานเนืองคลานออกไปได้ไม่ถึง2 วาก็ฟุบขาดใจตายคาที่มันถึงได้คืนร่างกลับมาเป็นเสือลายพาดกรอีกครั้งร่างของนางตะเคียนกับพลานเนืองถึงได้พากันเดินหายเข้าไปกลางป่าตะเคียนลึกด้านในนางบัวผันจึงรีบหันไปดูบัวตองด้วยอาการตกใจเพราะเห็นว่าถูกไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันขย่ำเข้าไปขนาดนั้นแต่ว่าบัวตองกลับไม่เป็นอะไรเลยมีเพียงแค่รอยขีดข่วนจากกรงเล็บของมันและรอยเขี้ยวที่เหมือนกับรอยกดจิกลงไปที่ลำคอเท่านั้นด้วยความเข้มขลังของหน้าผากเสือที่พระธุดงค์ท่านได้ปลุกเสกไว้ให้ ช่วงหลังเที่ยงวันของวันรุ่งขึ้นที่พลานสองแม่ลูกกลับออกไปจากป่าก็ได้บอกข่าวให้กับชาวบ้านให้ช่วยกันเข้าไปหามเอาร่างของพลานเนืองกลับออกมาจากป่าในวันรุ่งขึ้นและเผาร่างเสือสมิงนั่นทิ้งเสียโดยที่พลานสองแม่ลูกก็เข้าไปด้วยเพื่อจะเลยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าในป่าตะเคียนนั่นอีกเพราะคืนที่ผ่านมานั้นไม่ได้ล่าสัตว์แม้แต่ตัวเดียว